สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม ตื่นขึ้นมารออีกจักหน่อยก่อนพี่น้องครับ เอารถไถบ่ รถไถมาแล้วเด้ล่ะ ฮะ รถไถมาได้เอาบ่ล่ะสนอก พื้นพี่น้อง หาความเสมอไม่มีเลย ไถเอามาจ่อให้แล้ว แต่ว่า ดึงจั่งใดล่ะพี่น้องบัดนี้ เอาไถใหญ่ จอห์นเดียร์ ของพญาวันก็จำล้อเลยติ อะ มันเป็นบวกอยู่นี่ มีทางนี้ไหม เข้าทางข้างเอาแล้ว เอา ไม่รู้ เอานี่ติมื้อนี่ มาแต่บ้านไกลบ่ฮะ บ้านไกล
ลำใส่มากก็ถืกใจซุหม่องอยู่ดอก แต่ว่าหม่องเมื่อคืนเนี่ย มันถืกใจหลายเปอร์เซ็นต์หลาย สะออน
ถืกแจ็คพอตพอดีติ
สะออนคัก
เออ
พี่น้องก็หลายฟังลำก็ดี
เนาะ มื้อนี้ก็สิบ่ต่างกันเด้เนี่ย
บ่ตีกัน
มื้อนี้ก็สิบ่ต่างกันเด้นี่
สถานที่ก็ดี สะออนสถานที่
พี่น้องทางนี้สาดเต็มหมดแล้วเนี่ย จองอาญะแล้ว แต่ว่ามันคือนั่งไปแต่ปวดแอวแต่ว่าที่เหนียว เออ สิย่างสิยองจังใดล่ะบัดนี้ ใส่ก็มันสิขึ้นบ่พี่น้อง มันคือจำเผาคักแน่แท้ อันนี้ลืบบ่ ใส่ไว้ให้เพิ่นลืบให้บ่นี่ บ่ต้องลืบ
บ่ลืบหรอกครับ มันรถเหยียบ รถบางทีแล่นบ่ได้หรอก มันอันนี้
นี่รถเพิ่นก็สิเหยียบเข้ามานี่แหละเนี่ย
เหยียบเบิดนั่นแหละแม่เอ้ย มันรถสิแล่นผ่านได้ซะบ่เนี่ย มันขึ้นลมแท้ คันนี้ก็จำล้อแล้วเนี่ย นี่เนาะ
สิบ่ได้เอาแนวดึงผู้นี้น่ะ
ดึงแล้ว ไปบ่ได้แล้วเด้ ดินบ่ได้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊าด สาดไหม
เอาแฟนคลับเนาะ
แฟนคลับเด้อค่ะ
มาจ้างอันนี้
เอาเฮาอันนี้ไว้แหม
เอา
มัดดัวมัดไว้เดี๋ยวเพิ่น
อืม
ฮะ
เชียร์เมิดตัวครับเดี๋ยวนี้
เสียเบิดแล้วติค่ะ
ไปล้างห้านไปซื้อเสียในเด้อใช่ป่ะพ่อใหญ่เอียงก็
เชียร์เมิดเชียร์เมิด
กัลยาณไหม
เออ
สั่นเนี่ย
กัน มันดินน่วมเนาะฮอดมื้อเช้ายังสิจังครับพี่
มันสิตกบ่บ่ตกหรอกว่า
ป้า ยังวะ คุณพี่น้องมันเอา มาดึงกันเบิ่งซะก่อนสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ลองดึงตัวต่อตัวเบิ่งมันสิดึงขึ้นบ่ ใส่จอนเดียตัวใหญ่ครับ ขึ้นก็ดึงคู่ซะแล้ว สิดึงขึ้นบ่ครับพี่น้อง ตึงๆเบิ่งครับ 6110M จอนเดียครับ ตึงเบิ่ง เดี๋ยวดึงคือบ่ดึงเดียวเบิ่งก่อน ไปดึงสองคันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าแต่รถน้อยก็น่วมติ เอาไปใส่แล้วหาหมองไปได้ไป ของเขาขึ้นแล้วไปใส่ มอไซค์บ่ ยังว่าแถวใดมอไซค์บ่ หันหน้าออกพุ่นดิดึงออกพุ่นดิ อ๋อเสียวขึ้นว่าขึ้นพี่น้อง เอาดึงเบื้องว่าสิขึ้นบ่เอา2 ต่อ 1สำคัญว่ามันลงจำไปเลยพี่น้อง ยึดสับเกียร์แล้วครับ เอา ไป เก้า
โซ่ขาดพี่น้องโซ่น้อยขาดบ่เป็นหยัง
งอนยาวมาแถว ขึ้นมาได้แล้วยังว่าไปตลอดอยู่เนาะ คือบ่แล่นเลยไห้เนี่ย ลงก่อนติ
ลงก่อนเหรอ ลงยุบเร็วมาเนี่ย ลงน้ำก็อีก จำไว้นะ นี่คือคำนี้
มันเป็นเขาจะว่ามันเป็นดินเขาจะสูบน้ำมาใส่หมด
มันเลยน้องหมดติ
นี่ไหมนี่เขาจะสูบจับปลาอยู่นี่
เดี๋ยวตั้งหลักไม้พี่น้องคลิปนี้ไว้สมิสักคนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง